ได้เด้อ แซ่บๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุผู้สุคนค่ะ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและทางต่างประเทศมาค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พามากินหนวดหมึกเมนูเก่าเจ้าเดิมนะคะ พี่น้องค่ะ นั่นละมานะคะ หนวดใหญ่ๆ แบบนี้พี่น้องเบิ่งตามัน เขาเอิ้นว่าหยังพี่น้องนี่ อันตัวจุบมันนี่แหม นั่นล่ะ แซ่บๆ อันนี้มันนึ่งลวก ลวก ลวกคราวเดียว ลวก 2 นาที เอาบ่ผิดเว้าถืก เป็นสารบาดละบาดนี่พี่น้อง <laughs> สารบาดแล้วเมื่อเจ้าป้า พี่น้อง พี่น้องถ้วยเจ้า บ่ได้เอาเข้าไปใกล้ปานใดเด้อ เพีย ป๊าดเนาะ แซ่บๆ ซ้อมฝน ฝนก็สิตกเจ้า อุ้ย อันเนี้ยดีเว้ย ลวก 2 นาทีพอพี่น้อง ยำถืกกระเทียมพี่น้อง พี่น้อง แสบปากไปหมดไหม อร่อยไหม ตายข่อยมื้อนี้ เผ็ดอันนี้มันละเผ็ดแบบนำเขานำเขาพี่น้องเนาะ เผ็ดอันบักกระเทียมนี่แหม มันไหล กรอบดีแบบนี้ โอ้ บ่คุยแล้วเด้อ บ่คุยแล้วเด้อ แซ่บ ติดกระเทียมมานำอะ เนาะ ข้าน้อยขอคารวะ ขอประทานอภัย <laughs> ไปบ่ไหว น้องมันเผ็ด ถ้าผู้ใดกินกระเทียมเก่งๆ หรือว่าแบบบ่ได้สะทกสะท้าน บ่ปานใดพี่น้อง แต่ว่าเวิ้นเนี่ย กินได้บ่กระเทียมกินได้ แต่ว่าคันสิมาหย่ำในปาก แล้วก็แบบว่าให้มันอยู่ในปากโดนๆ หย่ำโดนๆ พี่น้อง อันความเผ็ดกระจายออกแล้วมันทนบ่ได้พี่น้อง มันแสบ มัน <laughs> ใจสิขาด นั่นล่ะหมู่เจ้าค่ะ <laughs> อีถักอีทันคัก แต่ว่าพี่น้องหลายคนก็สิชินนะพี่น้องเนาะ ซุมเบิ่ง ซุมเขาเจ้าเพิ่นอันแบบว่าอยู่นำกันมาโดนน่ะนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิชินแล้วอีหลี ในพฤติกรรมของมัน <laughs> แบบว่า มันก็กระลืดกระลาดอะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ แต่ว่ามันก็ หวยอายคนบ่ก็ไม่เท่าไหร่นะคะพี่น้องค่ะ มันเป็นสันดานแล้วว่าติเนาะพี่น้อง มันก็เผ็ดอีหลีเนาะ เผ็ดแบบว่า อู้ ทนบ่ได้ว่าซั่นว่า อันนี้ลวก 2-3 นาทีพอเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปลวกคักลวกแน่ มันสิหยาบค่ะหมู่เจ้าค่ะ หลายคนก็ถามว่าน้องเวิ้นลวกแบบใดว่าซั่น ก็แซ่บพี่น้อง เวิ้นปรับไฟใหม่นะคะ ติชมเวิ้นด้วยนะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ แบบนี้ละดีแล้ว ว่าจั่งซี้ก็บอกเวิ้นโลดเด้อพี่น้องเด้อ อันเก่ามันเหลี่ยมโพด มันเบิ่งแสบตา ว่าจั่งซี้ก็บอกโลดเด้อพี่น้องเด้อ นั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิไปแล้ว ไปนี่จากหมู่เจ้า เราไปหาน้ำกินก่อน แสบปาก แม่ย่าก็สิเฮ็ดแนวกิน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ พี่น้องขอสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ